ชลบุรี เมืองหินเก่าค่าเข้าแค่ ยี่สิบ บาทนะคะ จะรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ก็เข้าได้ ถ้าเพื่อนๆที่อยู่กรุงเทพเนี่ยก็มาไม่ไกลนะคะ สามารถจับ Google Map แล้วมาได้เลยก่อนถึงบางแสนนะคะ แกรนด์แคนยอนนะคะ หรือว่าเหมืองหินคีรีนครเนี่ยสมัยก่อนเลยนะเพื่อนๆ ตรงเนี้ยก่อนที่จะมีเทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยเขามีการขุดกันด้วยมือเลยนะคะ แล้วก็นำหินไปทำก่อสร้างถนนหนทางนะคะ พอเริ่มมีเทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยก็เริ่มมีเครื่องไม้เครื่องมือเข้ามามากขึ้นนะคะ ก็เลยขุดจนกลายเป็นเหมืองหินอย่างที่ทุกคนเห็นทุกวันนี้นะคะ ที่เราเห็นน้ำสีเขียวแบบนี้นะคะ ข้างล่างเนี่ยเขาเป็นบ่อหินค่ะ ธรรมชาติเลยนะเพื่อนๆ สวยจริงๆค่ะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเก็บรูปชิคๆสวยๆนะคะ เท่ๆได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ นี่ก็คือแกรนด์แคนยอนชลบุรีนะคะ ใครว่างก็แวะมาได้เลยนะ แต่ว่าแพรแนะนำให้มาช่วงเช้าๆเลยนะคะ ก่อนเก้าโมงหรือไม่งั้นก็สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ บรรยากาศจะสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ การเดินทางของแพรเนี่ยเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลย เพราะว่าแพรขี่ Yamaha NMAX Connected ค่ะ สีแดงสดใสสวยๆแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็สิ่งหนึ่งนะคะที่แพรอยากจะบอกทุกคนเลยกับความชอบนะคะในรถ NMAX Connected ตัวนี้นั่นก็คือระบบ วี วี เอ นั่นเองค่ะเพื่อนๆ วี วี เอ เนี่ยก็คือวาล์วแปรผันอัจฉริยะนะคะ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ Yamaha จับมาใส่ในรถคลาส หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ซึ่งต้องบอกเลยว่าเวลาเราออกตัวพุ่งแซงเนี่ยในระยะที่ หกพัน รอบขึ้นไปเนี่ยเครื่องเนี่ยมันจะไม่ต้องรอรอบเลย อย่างเช่นเวลาเราติดไฟแดงนะ แพรติดไฟแดงอยู่ ไฟเขียวปุ๊บแพรเปิดตัวบิดไว้ปุ๊บ เราจะรู้สึกได้ทันทีเลยว่ารถเนี่ยออกตัวโดยไม่ต้องรอรอบ ซึ่งตรงนี้แพรว่าเป็นจุดหนึ่งที่เป็นจุดแข็งของทาง NMAX Connected นะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยที่ได้ขี่ NMAX เหมือนกันนะ น่าจะรู้สึก feeling นี้ไม่ต่างไปจากแพรเลยค่ะ นี่แหละค่ะก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่แพรชอบมากๆ ถ้าใครยังไม่มีต้องจัดสักคันแล้วค่ะสำหรับ Yamaha NMAX Connected อยากให้เพื่อนๆติดตามนะคะ แพรจะมีทริปที่พาน้อง NMAX Connected ไปขี่อีกนะคะ ยังไงรอติดตามด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้แพรไปละ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เฮ้ยวิวดีอยู่นะ ถ้าใครมาตรงนี้ก็จะได้วิวคู่กับรถไฟด้วย เฮ้ย อย่างเท่เลย